การใช้ชีวิตท่ามกลางระหว่างความตระหนี่และความฟุ่มเฟือยนี้เองท่านเรียกว่ามัธยัสถ์ แปลว่า ตั้งอยู่ท่ามกลางระหว่างความฟุ่มเฟือยกับความตระหนี่ ระบบคุณธรรมทุกอย่างเป็นทางสายกลางทั้งสิ้น เพราะฉะนั้น ถ้าลูกต้องการเพิ่มพูนคุณธรรมของตนก็ขอให้ยึดทางสายกลางไว้ ตัวอย่างเช่น ความกล้าหาญเป็นท่ามกลางระหว่างส่วนสุดข้างหนึ่งคือขี้ขลาด กับส่วนสุดอีกข้างหนึ่งคือบ้าบิน ความกล้าหาญจึงเป็นคุณธรรม ความขยันหมั่นเพียรเป็นกลางระหว่างความเกียจคร้านกับการหักโหมไม่รู้จักพักผ่อน ความเพียรจึงเป็นคุณธรรมดังนี้เป็นต้น ลูกบอกไปว่า เพื่อนของลูกบางคนเขามีความเป็นอยู่อย่างหรูหราฟุ่มเฟือยสะดวกสบาย มีสิ่งของและคนที่คอยสนองความต้องการมากมาย อยากไปเที่ยวที่ไหนก็ได้ไป อยากกินอะไรก็ได้กิน ส่วนลูกไม่สามารถทำอย่างนั้นได้ แม่รู้สึกพอใจและดีใจที่ลูกไม่สามารถทำเช่นนั้นได้ เพราะการทำตามใจตัวเองและถูกตามใจอย่างมากในวัยต้นนั้นจะสร้างนิสัยเสียขึ้นในตัวเด็ก ถ้ากลายเป็นนิสัยอันถาวรที่เรียกว่าอุปนิสัยสันดานด้วยแล้วจะเป็นผลเสียในบั้นปลายเป็นอันมาก ขอให้ลูกกลัวเรื่องนี้ไว้จงหนัก เด็กของเราเวลานี้โดยเฉพาะในกรุงเทพ ค่อนข้างจะมีนิสัยชอบสำรวย ชอบเที่ยวเตร่เฮฮาสนุกสนาน จ่ายเงินเปลืองเลิกเรียนแล้วไม่กลับบ้าน เที่ยวเตร่ตามศูนย์การค้ากับเพื่อนเพศเดียวกันบ้างต่างเพศบ้าง ฉายไปฉายมาเดินดูของนั่งกินไอศกรีม หลงไหลเพลิดเพลินในสถานเริงรมย์เช่นดิสโก้เป็นต้น เด็กผู้ชายก็กินเหล้าสูบบุหรี่ พาผู้หญิงเที่ยวผลาญเงินพ่อแม่ที่หามาด้วยหยาดเหงื่อแรงงาน กัดฟันทนเพื่อให้ลูกได้เรียน พ่อแม่ที่อยู่ต่างจังหวัด ส่งลูกหญิงบ้างชายบ้างมาเรียนหนังสือในกรุงเทพ ลูกที่ไม่เห็นหัวอกพ่อแม่เอาเงินมาเที่ยวเตร่สนุกสนานแล้วบอกไปว่าต้องเรียนนั่นทำนี่เงินไม่พอ ขอพ่อแม่เพิ่ม พ่อแม่ก็ส่งมาให้ต้องขายนาขายไร่ขายวัวขายควายก็มี ลูกบางคนนั้นโง่เหมือนควายดื้อเหมือนแมว พ่อแม่น้อยใจถึงกับพูดด้วยความเจ็บใจว่า ขายวัวส่งให้ควายเรียน ควายจริงๆยังจะดีกว่า ถึงมันจะโง่ก็ยังใช้เป็นเพื่อนลากแอกไถได้ แต่ลูกที่โง่เหมือนควายนั้น มีแต่ผลาญเงินพ่อแม่อย่างเดียว สั่งสอนอะไรก็เหมือนพูดให้แมวฟังสร้างความรำคาญไม่สิ้นสุด เกี่ยวกับเรื่องศักดิ์ศรีนั้นขอให้ลูกมีศักดิ์ศรีตามธรรมชาติของตนที่ฝรั่งเรียกว่า natural dignity คือเป็นหญิงที่มีคุณสมบัติแห่งหญิงดีอย่างหญิงน่ารักอย่างหญิง มีความสำรวมตนอยู่เป็นนิจ มีความสุขความพอใจและความเพลิดเพลินอย่างหญิงที่ดี ไม่จำเป็นต้องฟุ้งเฟ้อเห่อเหิมทะเยอทะยานอย่างคนอื่นบางคน ลูกจะต้องฝึกฝนให้เป็นคนมั่นคงดำเนินชีวิตไปตามความเหมาะสมแก่ตน เหมือนดวงดาวโคจรไปตามวิถีแห่งตนไม่ใช่ใบไม้ร่วง ซึ่งสุดแล้วแต่ลมจะพัดพาไป คนประเภทดวงดาวนี้มีอยู่น้อยในโลก แต่มักจะประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่ในชีวิต ได้รับความสุขอันประณีตสุขุม มีสันติภาพในจิตและเป็นตัวอย่างอันดีของผู้ต้องการความสุขในด้านนี้ คือสุขสงบอันแท้จริงไม่ใช่สุขอย่างฉาบฉวยหรือสุขอย่างคนหลงโลก สุดแล้วแต่โลกจะพาไป หมุนตามแฟชั่นของสังคมจนสูญเสียความเป็นตัวของตัวเอง หลงอยู่กับเรื่องอันเป็นเปลือกและสิ่งปลอมของมนุษย์ ที่มนุษย์ผู้หลงไหลได้เสกสรรปั้นแต่งขึ้น จนไม่รู้ว่าอะไรคือแก่นแท้ของความเป็นมนุษย์ ไม่รู้ว่าอะไรคือคุณค่าจริงอะไรคือคุณค่าเทียม จึงหลงอยู่กับคุณค่าปลอม ซึ่งสังคมพากันโฆษณาชวนเชื่อและมอมเมาให้เป็น เรื่องเหล่านี้ไม่ใช่ว่าจะเป็นกันเฉพาะในหมู่เด็กเท่านั้น ผู้ใหญ่ก็เป็นเหมือนกัน และดูเหมือนจะเป็นผู้ชี้นำซะอีกด้วย อย่านึกว่าเป็นผู้ใหญ่แล้วก็จะดีไปเอง คนที่ไม่ศึกษาธรรมไม่ปฏิบัติธรรมไม่ฝึกฝนตนไม่ขัดเกลาตนเองนั้น ยิ่งเป็นผู้ใหญ่ขึ้นเท่าใดกิเลสความเคยชินและความชั่วร้ายมันก็เติบโตขึ้นมาด้วยเท่านั้น ยิ่งมากด้วยลาภยศเกียรติและสรรเสริญด้วยแล้วถ้าไม่ตระหนักไม่รู้เท่าทันไม่เห็นโทษก็ยิ่งเปิดช่องทางให้กิเลสไหลเข้ามามากมายเช่นความทะนงตนหลงตัวเองยกตนข่มท่านไม่ยอมรับความจริง ฟุ่มเฟือยสุรุ่ยสุร่ายชิงดีชิงเด่นริษยามายาสาไถสารพัดแบบ กิเลสและสิ่งชั่วร้ายในตนจะลดลงก็เฉพาะแต่ผู้ที่ศึกษาธรรมปฏิบัติธรรมอย่างถูกต้อง ฝึกฝนตนเองและขัดเกลาตนเองเท่านั้น ขอให้ลูกตระหนักไว้ว่าความเคยชินนั้นไม่ว่าทางดีหรือทางชั่วย่อมเป็นเหมือนเชือกเกลียวที่ค่อยๆเพิ่มขึ้นวันละเกลียว ยิ่งนานวันเกลียวจะยิ่งหนาแน่นขึ้นยากที่จะตัดหรือทำลายได้ รู้อย่างนี้แล้วขอให้ฝึกตนให้เคยชินไปในทางที่ดี ความเป็นอยู่ของมนุษย์มีความแร้นแค้นทุกข์ยากมาก และชีวิตของแต่ละคนก็ไม่ยาวอะไร เพราะฉะนั้น ขอให้ลูกมีความเพียรและอดทนในการศึกษาในการทำงานในหน้าที่ของตน อย่าให้เวลาล่วงไปโดยเปล่าประโยชน์ ถ้าอยู่ในวัยเรียนและไม่อยากเรียน มัวแต่เที่ยวเล่น ถึงวัยทำงานหางานที่ทำเป็นหลักฐานไม่ได้จับนั่นชนนี่ไม่เป็นเรื่อง พอถึงวัยที่จะพักผ่อนก็ต้องเที่ยวหาบคอนขายของ ต้องง้องอนแม้แต่กับเด็กตัวเล็กๆเพื่อให้เขาซื้อของเพื่อต่อชีวิตของตัวอย่างนี้แล้วชีวิตจะขมขื่นสักเพียงใดลองคิดดูเถิด ที่แม่พูดนี้ไม่รวมถึงชีวิตของผู้อื่นซึ่งไม่มีโอกาสได้ศึกษาเล่าเรียนเพราะเหตุใดเหตุหนึ่ง แม่พูดเฉพาะเด็กที่มีโอกาสแล้วไม่ยอมฉวยโอกาสนั้นไว้ ปล่อยให้โอกาสล่วงไปโดยมิอาจให้หวนกลับมาได้อีก ความเพียรนนั้น แม้เราจะต้องเหน็ดเหนื่อยบ้างในเบื้องต้น แต่ก็มีผลดีและได้ชื่นชมในบั้นปลาย เหมือนเรารดน้ำต้นไม้ที่โคนแต่มีผลที่ปลายฉะนั้น ลูกต้องมีน้ำอดน้ำทนหนักเอาเบาสู้เพื่อช่วยประคองให้ความเพียรของเราดำเนินไปสม่ำเสมอ ไม่จับจดหรือลุกวูบวาบขึ้นมาชั่วครู่ชั่วยามดุจไฟไหม้ฟาง ถ้าเรามีความเพียรและความอดทนสม่ำเสมอแล้ว ย่อมได้รับความสำเร็จตามที่มุ่งหวัง เมื่อประสบความสำเร็จในเรื่องหนึ่งแล้ว ย่อมเป็นเหตุหนุนให้ประสบความสำเร็จในเรื่องอื่นๆต่อไปอีกได้หลายอย่าง เพราะอาศัยความเพียรและความอดทนที่มีอยู่เดิมนั่นเองเป็นแนวทาง แต่แม่ขอเตือนว่า แม้จะประสบความสำเร็จมากเพียงใดก็ขออย่าได้ทะนงตน ขอให้รู้จักเคารพผู้อื่นและอ่อนน้อมถ่อมตนไว้เสมอไม่มีทางเสื่อม มีแต่จะเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป พูดถึงตอนนี้แม่เกิดสงสัยขึ้นมาว่า ทำไมเด็กนักเรียนหญิงส่วนมากเมื่อผ่านครูไปแล้วจึงไม่ค่อยเคารพครู พบกันที่ไหนก็ทำเป็นไม่รู้จัก ไม่ทักทายด้วยอัธยาศัยอย่างคนที่เคยเรียนเคยสอนกันมา หรือเพราะเขาละอายว่าครูของเขายังต่ำต้อยอยู่ เรื่องนี้ตัวครูไม่เสียหายอะไร แต่ความเสียหายจะตกอยู่แก่ตัวนักเรียนเอง เพราะฉะนั้น ขอให้เป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนเสมอต้นเสมอปลาย แสดงถึงความเป็นผู้มีคุณสมบัติอันดีอยู่ภายใน เหมือนกิ่งส้มที่มีลูกดกและข้าวรวงเต็มโน้มกิ่งและรวง เหมือนจะเคารพอ่อนน้อมแก่คนทุกคนที่ผ่านไปมา ส่วนส้มกิ่งตายและข้าวรวงลีบนั้นแข็งกระด้างดูไม่สละสลวยนุ่มนวลเลย ความอ่อนน้อมถ่อมตนและความสละสลวยนุ่มนวลนั้น ไม่ได้เป็นเครื่องหมายแห่งความอ่อนแอแต่ประการใดเลย ตรงกันข้าม มันเป็นเครื่องหมายแห่งความเข้มแข็งอดทนและเป็นผู้ดี เมื่อเป็นเช่นนี้ทำไมเล่าเราจะถ่อมตนต่อครูอาจารย์ซึ่งเป็นผู้สูงกว่าเราไม่ได้ ถ้าเราเห็นว่าท่านต่ำกว่าเรา การถ่อมตนของเราก็แสดงว่าเราเป็นผู้มีภูมิธรรมสูง แม้จะไม่นึกว่าท่านเป็นครูอาจารย์ของเราเห็นท่านเป็นคนทั่วไป ความถ่อมตนของเราก็ยังเป็นความปลอดภัย ลูกจะเห็นว่ามีแต่ทางดี โดยเฉพาะลูกผู้หญิงอย่างเราควรอ่อนน้อมถ่อมตนให้มาก ยิ่งเสงี่ยมสุภาพมากเท่าใดก็ยิ่งมีค่ามากเท่านั้น อย่าได้นึกว่า สมัยนี้พ้นสมัยสำหรับคุณสมบัติเช่นนี้เสียแล้ว สมัยนี้แหละที่คุณสมบัติเช่นนี้เป็นที่ต้องการมากขึ้น เพราะค่อนข้างจะขาดแคลนหาได้ยาก นานๆเขียนจดหมายถึงลูกครั้งหนึ่งจึงค่อนข้างยาว แต่แม่ทราบว่าลูกชอบอ่านจดหมายของแม่เพราะลูกเคยบอกอย่างนั้น แม่เองก็มีความสุขใจเมื่อได้เขียนจดหมายถึงลูก รู้สึกเหมือนลูกมานั่งฟังอยู่ใกล้ๆแม่ขออวยพรให้ลูกเพียบพร้อมด้วยคุณสมบัติดังกล่าวมา นั่นคือความสุขใจของแม่ และเป็นพรที่ลูกจะพึงให้แก่พ่อแม่ได้ ด้วยรักและระลึกถึงลูกเสมอ แม่